สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาสอน ระบายสีนะครับ เป็นงานระบายสีผิวนะครับ เป็นแบบผิวแทนนะครับ ผมใช้สีทั้งหมด3สีนะครับ และสีที่เป็นสีส้มนะครับ สีนี้จะเป็นสีสำหรับ ใช้ แต่งหน้านะครับ ให้กับตัวละครให้ มันดูมีมิตินะครับ สีจะใช้เป็นแบบออกสีส้มนะครับ หลังจากที่ระบายสีผิวนะครับ ระบายแล้วก็ระบายสีผิวแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตามเก็บลบที่หลังอะไรแบบนี้ครับ แต่ผมทำเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะมาเป็นงานระบายแบบ layer นะครับ แล้วก็เพิ่ม layer นะครับ แต่ผมทำทิ้งไว้แล้วแต่ก็จะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่ม layer มากระดาษหนึ่งนะครับ กดไปที่การคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาระบายตัวกันเลยครับ ผมจะใช้เป็นดินสอกราฟไฟนะครับ เริ่มจากส่วน หัวก่อนเลย เราไม่จำเป็นต้องระบายให้มันหมดทั้ง หัวนะครับ ระบายแบบให้มันดูว่าแสงมันไปทางไหนครับ แต่แบบที่ผมทำมันจะเป็น แสงแบบ พุ่งมาทางแบบ ด้านนี้นะครับ แสงจะโผล่มาแบบนี้ แสงจะตกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ระบายเลย ระบายที่คอนะครับ ผมต้องการเน้นให้มันชัดหน่อยนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ตรงช่วงนี้จะ เก็บไว้ที่หลังกันนะครับ ก็ระบายนิ้วมือนะครับ นิ้วมันออกจะแบบไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ต่อไปก็จะมาระบายแบบส่วนด้านในของตัวนะครับ อันนี้แสงก็ แสงมันตกลงมาก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ตรงนี้ก็ระบายออกนะครับ ให้มันแบบเป็นแผ่นนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนจะเหมือนอกของผู้หญิงนะครับ ให้มันเป็นแบบแผ่น แผ่น เรียบร้อยครับ layer ขั้นที่1ของสีผิวต่อไปจะเป็นแบบ เก็บรายละเอียดของเก็บรายละเอียดนะครับ การที่ทำแบบ layer แบบนี้ครับ มันจะทำให้แบบสีไม่หล่นไปไหนนะครับ มันก็จะอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ยเนี่ยนะระบายไปทั่วเลยแต่มันก็จะอยู่แค่ สีที่เราทำไปเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะใช้เป็น airbrush ปกตินะครับ เป็นสีแบบออกเข้มๆระบายตามตัวนิดหน่อย มันจะได้แบบดูมีมิตินะครับ แล้วก็เอาสีที่มันสว่างกว่าสีผิวของจริงนะครับ มาระบาย ให้มันแบบดูผ่องๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาแต่งหน้าของตัวละครนะครับ แล้วก็ ใช้สีแบบเป็นสีส้มเลยครับ ใช้เป็นสีนี้ แล้วก็ตกแต่ง ที่แก้มทั้งสองข้างนะครับ แต่จะใช้แบบ ให้สีมันจางๆหน่อย แล้วถ้าสังเกตแล้วว่างานมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แก้ไขได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ตอนระบายก็ จะระบายให้เป็นแบบ ตรงขอบตานะครับ ขอบตาบน เราจะใช้ สีเข้ม ของสีผิวระบายตรงเปลือกตาด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดจบด้วยสีสว่างๆตรงนี้ มันก็จะได้ขอบตาแบบนี้นะครับ แต่ผมทำหนาเกินไปก็เลยจะไม่เอา แล้วก็จะทำใหม่อีกครั้ง เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สำหรับกรณีที่คนต้องการให้สีผิวมันเข้มแบบผิวแทนมากกว่านี้นะครับ ผมก็ใช้ สีที่เข้มที่สุดในอันนี้นะครับ มาระบาย แต่เป็น บรัชแบบนี้นะครับ ชื่อว่า Airbrush ปกติ เราจะมาระบายสีผิว ให้ดูเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็จะปรับให้มันเข้มกว่านี้นะครับ สีของ รายละเอียด ใช้เป็นดินสอกราไฟนะครับ ถ้าทำให้มันออกฟุ้งๆ มันก็อาจจะดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ระบายแขนระบายนู่นระบายนี่นะครับ ตอนระบายก็จอยๆสนุกๆนะครับ ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวงานก็อาจจะออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมต้องการให้แบบเห็นโครงหน้าที่ชัดขึ้นนะครับ ก็ ระบายขอบเงาชัดเจนไปเลย ส่วนให้มันมีส่วนที่สว่างสว่างเนี่ยครับ มันจะได้ดูมีมิตินะครับ เรียบร้อยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง GODGOT Channel นะครับ และอีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องที่ ถ่ายบล็อก ในชีวิตประจำวัน หรือจะไปนู่นไปนี่กินนู่นกินนี่ครับ ชื่อว่า Slothscotch นะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย